กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเบิดทุกท่านเนาะเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาติดตาม ช่องน้องคำนำโชคมื้อนี้พ่อใหม่พี่น้องเอ้ย พ่อใหม่ซักผ้าให้ลูกชาย
พ่อใหม่ ว่าแล้วพ่อใหม่มีพ่อเก่าพ่อใหม่
พ่อมือใหม่อะไรพี่น้อง
เออคุณพ่อมือใหม่กว่าว่าแล้วพ่อใหม่โอ้
<laughs> พ่อมือใหม่บ่
ซักผ้าให้อัน น่ะ ให้น้องอันน่ะ
น้องบุญธรรม
น้องไอคิว
น้องไอคิวนั่นแหละ เพิ่นซักผ้าให้
สบายดีพี่น้อง
เพิ่นซักผ้าให้เพอเฮาก้มซักบ่ได้เนาะเพิ่นก็เลยซักให้เฮา
นี่เสือน้องไอคิว
ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อเฮาก็ไปถ่ายใส่บ่ได้เนาะกับผัก
เสือใหม่เด้ เสือตัวนี้มาท่านนุ่งกี่เสือนุ่งแหละ
แม่น คอยเช็ดนมอันในปากเพิ่น ฝากเบิ่งอ้อมอกอ้อมใจให้น้องคำนี่เด้อน้องคำก็บ่ได้ไปไสดอกถ่ายแต่ในเฮือนนี่แหละอย่าเพิ่งเบื่อเพิ่งหน่ายเด้อพี่น้อง ฝากเบิ่งฝากส้มฝากเป็นกำลังใจให้น้องคำนี่เด้อ ป้าลุงเอ้ย
ว่าต้องกล้าคิดรายเวียกพี่น้องมันนี่โอ้ยมันเบา
แม่นเพิ่นเฮ็ด
แล่เฮ็ดเวียกนี่
เวียกซอยข้าวป้าเพราะว่า เฮ็ดให้คนงานเกี่ยวข้าวกิน
อัน
เฮ็ดกินเฮ็ดอิหยังหลายอย่างเนาะ เฮ็ดซอยกัน
ที่แรกนะอัน
ตะกี้ว่าใส่เพิ่นซักแต่เช้าเลยแหละเพราะว่าเอ้า
ให้
เฮาก็ย้านพ้นมาย้านตากบ่แห้งเนาะจักสิไปตากอยู่ไสก็เลยให้เพิ่นซัก เพิ่นซักไว้ เห็นคือว่าขี้มีอีกหลายแท้เนาะ ขี้มีอีกหลายนี่จักหน่อย เพิ่นซักผ้าค่ะ
เอาเขาออกตากแล้วก็มา เฮ็ดกินอีกวันโอ้ยคั่วไก่ซับตัว
อืม อืมสามโตผู้บ่เออ วัวไก่สามโตไก่พ่อใหญ่จ้อยแหล้วเนาะ
คั่วไก่แล้วก็บัดนี้ มันบดพริกอีกมันโพงแถวๆหน้าแถวแคนแสบเบิด
เนาะส่วนแล้วหนาซะ
สวยแล้ว
ฮะ
ช่วยแล้ว
ซักผ้าให้ลูกชายเพิ่น
ใส่ผายลูกชาย ใส่กุ๊กใส่ข้าวโอ้ ใส่ฮอตแม่มันบอก
เพิ่นก็ไล่เวียกเพิ่นหาก็ได้ซักเนาะเพราะว่าเฮา ว่าใส่เพิ่นซักแต่เช้าเพิ่นก็ซอยครับ ซอยเวียกครับป้าสนีแม่น้องแก้มบุ๋มแล้วก็ น้องนาด เฮ็ดซอยกัน เวียกหลาย น้อง เพิ่นก็ซักสิ้นให้เมีย ก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะ เฮาก็ฮักแพงกันก็เฮ็ดแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย
ซักสีเหลืองให้เมียเด้อ
แม่น คันบ่มีไผก็จักสิให้ไผซักเนาะเฮาก็
คนอื่นเขาบ่ซักแล้ว
แม่น
สิ้นเลือดให้ผัวได้ซัก เอาเงินมาซักบ่ มันเมียเขา <laughs> เมียเจ้าของก็เจ้าของแล้วเป็นคนซัก มีหน้าที่รับผิดชอบครอบครัว
เพิ่นถูผ้าพี่น้องเอ้ย <laughs> มันบ่อยากออกบ่เฮ้ย
ดิ
ติดน้อยเดียวเท่านั้นแล้วก้ายนะข้อยก็ซักข้อยสีดน้ำใส่แล้ว
บ่ขึ้นฮอดปาก
กินขี้ซะอกแล้ว
เนี่ยขี้กระปอก จะกิน
โอ้ เพิ่นซักผ้ามื้อนี้ มื้ออื่นสิไปไสก็จะว่านะมื้ออื่นมัดขาวบ่เฮ้ย
มื้อนี้มัดขาว
อื่นมัดขาวเออก็เลยพาวซักซะเนาะมื้อนี้เพราะมื้ออื่นก็คือสิบ่หลายปานใดดอก
มื้อมัดขาวแต่เด้อ
มื้ออื่นมัดขาวแต่เช้ามื้ออื่นก็ผ้าอ้อมบ่หลายเพอสองมื้ออะไรนี่ผ้าอ้อมนะ สองมื้ออะสองมื้อนี้
บ่แม่นสองมื้อแม่น มื้อเดียว
เอาตัวเก่าเด้ข้อยใส่ในถุงยางน่ะ
บ่หลาย
อืม
ตัวเมื่อคืนตัวเช้า
อืม ฮักแพงกันเบิ่งกันยามนี้แหละเนาะจั่งสิได้รู้ว่าเขาฮักแพงเนาะพี่น้องเนาะ
ผัวแพง
<laughs> ตาเหลืองมาเมาอยู่
อยู่ว่าผัวแพงเด้อ เฮ็ดน้ำปั่นนี่
ตาเหลืองมาเมาอยู่พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดน้ำปั่นนี่สิว่าผัวบ่แพง
ตานี่จะคือไผให้พี่น้องเบิ่งว่าหลานชายน่ะตาน่ะคือพ่อเนาะ หากแล้วแต่ผู้สิเบิ่งเฮาก็บ่รู้เฮาว่าตาคือพ่อว่าแต่หน้าตาน่ะอย่าคือเฮา
อยากรู้ว่าแพงหรือบ่แพงก็เบิ่งกันตอนนี้แหละพี่น้องไปเบิ่งเอาเด้อ่
แม น พี่น้องเฮาสิให้พี่น้องเบิ่ง พายุพี่น้องเอ้ย มา โพดโพ ป้านี่เกี่ยวข้าว ป้าน่ะพากันเกี่ยวข้าวพายุ จะแม่นว่า คือว่าละพายุเข้าเขาเจ้าแจ้งเตือนว่าฝนสิตกเนาะ ฝนสิมาห่ำ ฝนสิมาห่ำข้าว ฝนสิมาห่ำข้าวห่ำน้ำเฮาก็สิมื้อสิพาเกี่ยวแต่เช้าพามาแต่เช้า <laughs> มันก็โพดโพว่าฝน พายุมาเวียดนามซะบ่ พายุมาเวียดนาม อย่างนี้ก็เจ้าว่าแจ้งเตือนน่ะบ่าวตายเพิ่นกำลังค้นเครื่องค้นของอยู่เพิ่นว่า เพิ่นก็สิโทรหบมัน เพิ่นก็สิพาเอาฮุบพาเอาหยังหั้นนะกาเกียมเนาะเฮาก็สิได้ไปซอยเพิ่นอยู่ไปก็บ่แม่นเฮาดอกพี่น้องเอ้ยยันเป็นสนีป่ากับเขาเอื้อยหั้นแหละเนาะสิไปซอยเพิ่น เฮาก็เบิ่งแยงกันไปหั้นแหละ เนาะเพิ่นก็มาเฮ็ดนาอยู่พี่ ก็ฝนตกอิหยังเฮาก็สิไปซอยเพิ่น เขาเอื้อยไป น้องคำบ่ได้ไปไสดอกพี่น้องเอ้ยอยู่ที่แถวเฮือนนี่แหล้ว สะอุ้ย
<laughs> เล่นน้ำ สัมเป็ดเล่นน้ำพี่น้องโอ้ย ม่วนลิ
โพดโพ
ซักผ้าให้ลูกก็อารมณ์ดีพี่น้องม่วน ซ้ำเล่นน้ำ
เล่นไปนำวะ
มาเด้อพี่น้องมาเล่นน้ำโอ้ยอากาศดีขนาดบรรยากาศดีแฮง
ดีแฮงแล้วฝนสิห่ำเลย
<laughs> ฝนสิมาแล้วพี่น้องโอ้
แม่น
ฝนสิมาแล้วข้าวซักแล้วก็ข้าวไปตาก โอ้ย ผ้าอ้อมก็มีบ่หลายอันครับ
มีสองแพ็คแพ็คหนึ่งจะมีจักอัน12บ่ แพ็คหนึ่งก็มี12อันคือจังว่าเนาะ
บางมื้อลูกขี่ดูนะ ผ้าอ้อมมันบ่จะพอใส่
ฝนตกบัดนี้แฮ่งเต็กแล้วจะว่าให้เจ้าพาเอานะ
โอ้ยมาตากบ่ทัน
ให้เจ้าพาซัก
ไม่เอาลงหลายโพด
เพิ่นซักผ้าอันเที่ยที่เช้าเบิ่งลูกอยู่อันนี้ก็ได้
ผ้าพี่ อันนี้เนี่ยเป็นผ้าปูอันบนนอนให้ลูก ของใหญ่นี่นะ นักกันนัก นักนะ ยังบ่ได้พักเลยพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่เช้ามานี่เนี่ยยังแบบว่า ตั้งแต่เช้ามานี่เนี่ยยังบ่ได้นั่งเลย เฮ็ดแล่นเฮ็ดอันนั้นอันนี้อยู่ โอ้ย หลายเวียกแฮงอีหลี มื้อนี้เนี่ยเวียกหลาย ยอมรับ ซ้ำว่า มื้อนี้น่ะซ้ำจัดงานมื้อนี้ เพราะว่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ล้างถ้วยล้างบวงให้คนงานกินน่ะเด้ เอาต้นกล้าก็แล่นเฮ็ดหลายอย่าง ป๊าด โห มันใหญ่เลย บ่าวต้นกล้าก็เที่ยวซักแล้วก็เที่ยวเหลียวเบิ่งลูกพี่น้องเอ้ย ได้ยินแต่เสียงลูกไห้แล้วก็ทั้งซักทั้งเหลียวเบิ่งลูก สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ รับชมช่องน้องคำนำโชคหน่อยเด้อพี่น้อง บ่าวต้นกล้าก็อยากลงว่าช่องต้นกล้านาแซง <laughs> อยากลงว่าช่องเจ้าของพี่น้องเอ้ย พอพี่น้องถือขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีพี่น้อง